สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเกือบจะได้กลับมาที่เบลเยียมแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าทุกๆวันเนี่ยก็จะมีเรื่องราวมีงานให้ทำเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้กบกับคุณสามีก็มาที่บ้านแม่อีกแล้วค่ะ จากคลิปที่แล้วเนาะแม่ก็ได้เอ่อทำการรื้อรื้อบ้านออกนะคะ บ้านหลังเก่าของแม่เนี่ยเป็นเอ่อบ้านชั้นเดียว แต่ว่ามันจะต่ำกว่าถนน เพราะว่าทางรัฐบาลเขาก็ทำถนนมาสองรอบแล้ว บ้านเราก็เลยต่ำนะคะ รอบนี้แม่ก็เลยรื้อแล้วบวกกับบ้านมีปลวกกินด้วย วันนี้ก็ได้คิวของรถแบ็คโฮแล้วนะคะ เขาจะมาทำการเอ่อรื้อกระเบื้องรื้อทุกสิ่งทุกอย่างขุดทุกอย่างนะคะ อันดับแรกเลยเขาจะขุดเสาค่ะ ขุดเสาออกให้หมด ทุบกระเบื้อง ทุบทุกอย่างเสร็จแล้ว เราจะถมดินค่ะ วันนี้กบก็มาแต่เช้าก็เลยมาก่อนรถแบ็คโฮนิดนึงค่ะ ก็ถอยรถไว้ตรงนี้นะคะ ได้ดูวิธีขั้นตอนการทำพอดีเลยค่ะ รถแบ็คโฮเจ้านี้ก็เป็นเจ้าเดียวกันกับที่กบใช้ขุดบ่อที่นานะคะ แต่ว่าเขามีแบ็คโฮหลายคันนะคะ คันสีเขียวจะใช้สำหรับขุดดินโคกหนองนา ส่วนคันสีเหลืองเนี่ยเขาจะเอาไว้รื้อบ้านแล้วก็ทำงานที่แบบนี้นะคะ คือบ้านกบตรงนี้สังเกตดีๆนะคะว่ามันจะมีสายไฟอยู่ค่ะ ที่ดึงไปหาบ้านหลังใหม่นะคะ เขาทำงานดีมากค่ะ มีความระมัดระวังแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าล้อรถก็อยากจะขึ้นไป แต่ว่าคอเขาก็ต้องพับไว้เพื่อที่จะไม่ให้โดนสายไฟนะคะ ดูค่ะเขาค่อยๆขยับ เก่งมากเลยค่ะ คนขับเนี่ย พอเขาขึ้นไปได้เขาก็จะเริ่มยืดคอของรถแบ็คโฮเข้าไปนะคะ ดูสิคะ มันเฉียดฉิวมากเลยค่ะ กับสายไฟ กบดูไปกบก็ลุ้นไป เหลือแค่อีกนิดเดียว ส่วนคนที่เห็นข้างหลังนี่คือเขาจะเป็นคนคอยบอกนะคะ คอยกำกับว่าให้จกตรงไหนให้ทิ่มตรงไหนนะคะ นี่แหละค่ะ บ้านกบเมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ สีของบ้านของแม่เนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะคะ สีรองพื้นก็ยังไม่ทา เพราะว่ามันติดบ้านหลังเก่านี่แหละค่ะ ดูค่ะทุกคนดูความลึกของบ้าน ทีนี้พอเราเอาเสาออกทั้งหมด เราก็จะถมดินเข้า ก็จะสูงเท่ากับถนนค่ะ แต่ว่าจะสูงกว่าของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างหลังอีกนะคะ ทีนี้ นี่แหละค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองของถนนก็ต้องทำให้เราที่อยู่บ้านติดถนนก็ต้องยกดินให้สูงขึ้นตามถนนนะคะ เหมือนที่ดินของที่เราอยู่ที่นานะคะ ถึงต้องถมให้มันสูงกว่าถนนไว้ มันทำให้ข้างหลังมันสูง กบก็เลยต้องมีการออกแบบว่าจะต้องเป็นการลดหลั่นลงไปนะคะ มาดูกันค่ะว่าเสาลูกแรก โอ้ยไม่ใช่ เสาอันแรกคืออันไหนนะคะ น่าจะเป็นเสาเอกเสาโทมั้งคะ นี่นะคะ เขาต้องเหยียดก่อนแล้วก็ต้องขยับตัวลดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขามีความระมัดระวังมากเลยค่ะ คนขับรถเนี่ย ตอนแรกคนขับรถเขาก็เอารถเข้ามาข้างใน เพราะว่าเขาต้องกินข้าวก่อนค่ะ คือเขามาแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว ตอนนี้เขาก็จะต้องถอยลงไปที่ถนน เพื่อที่จะไปโกยตรงดินตรงถนนก่อน ทำทางให้กับรถตัวนี้จะได้เข้าไปได้ แล้วก็รถขนดินจะได้วิ่งได้ด้วยค่ะ ไปโกยขอบถนนก่อน เดี๋ยวคลิปนี้กบก็จะบรรยายไปนะคะ กบไม่อยากใช้เสียงเพลงสักเท่าไหร่ค่ะ มาดูการทำลายล้างของรถแบ็คโฮกันค่ะ จกเบาจกง่ายมาก ตอนที่กบอยู่ตรงนี้นะคะ กบว่าโอ้ยตรงนี้มันแข็งแรงมาก พ่อเนี่ยลงปูนไปแบบคิดว่าใช้เครื่องแยกนะคะ ถ้าคนรู้จักเครื่องแยกเนาะจะแยกพื้น แยกกระเบื้องเนี่ยยังยังเหนื่อยเลยนะคะ ดูพอไม่เห็นแบ็คโฮลงไป ดูสิคะ จกแป๊บเดียวปลิวว่อนเลยค่ะ แตกออกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะทุบแล้วก็ทำลายให้ทุกอย่างมันละเอียดค่ะ จะได้เอาไว้ข้างล่าง เราจะไม่ขนออกนะคะ นี่ดูเขากระแทกค่ะ กระแทกไม่กี่ทีก็แตกแล้ว อันดับแรกเลยก็ต้องโกยกระเบื้องออกทั้งหมดเลยค่ะ โกยแล้วก็ทุบให้ละเอียด เห็นเคาน์เตอร์ครัวไหมคะ ตั้งแต่ตอนกบเป็นเด็กนะ เคาน์เตอร์ครัวพ่อทำให้นี่โอ้ยสวยสะอาดกว่าเพื่อนบ้านเลยค่ะ เสียดายตอนนี้ทุบแล้ว โอ้ย เห็นก็ใจหายเนาะ พ่ออุตส่าห์สร้างให้ตั้งแต่กบเป็นเด็ก ดูนะคะ บ้านหลังนี้ก็ผ่านมาเอ่อสามสิบปีแล้วล่ะค่ะ น่าจะเป็นการดึงเสาขึ้นนะคะ กบก็กลัวว่าบ้านหลังโน้นมันจะมีความสะเทือนไหม แต่ก็มืออาชีพค่ะ ไม่มีการสะเทือนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะใช้รถแบ็คโฮนี่แหละค่ะ โกยเสาขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็จะยกไปวางเรียงกัน คือใจเย็นมากค่ะ คนขับรถเนี่ย
ว้าว เสาต้นที่หนึ่ง เสาเอกเสาโท โอ้ ออกไปแล้วหนึ่งเสา อืม
ตอนนี้ทยอยเก็บเสาต้นเล็กๆค่ะ แล้วเขาก็จะยกเสาต้นใหญ่ๆไปวางไว้เรียงกันให้เราข้างนอกค่ะ ตอนนี้แม่กบก็มีเพิงตัวเดียวนี่แหละค่ะที่จะทำเป็นครัวนะคะ รอให้ฝั่งโน้นถมดินแล้วก็มุงหลังคาใหม่อีกค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ห้องนึงเหลืออยู่นะคะ ทุกอย่างเป็นใหม่หมดเลย <laughs> ดูสิคะกบก็พาคุณสามีอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะ มาทำกับข้าวช่วยแม่บ้าง แล้วก็เผื่อแม่ขาดเหลืออะไรกบก็จะได้เอารถออกไปซื้อที่ตลาดให้นะคะ ตอนนี้ก็เหลือกบอยู่คนเดียว เพราะว่าน้องเกดก็เอารถไปทำงานของเขาเนาะ ก็จะมีรถอยู่ที่กบนี่แหละค่ะ ส่วนพ่อกบเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่กล้าขับรถบนถนนใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ สายตาก็ไม่ดีนะคะ คนแก่แล้ว กบก็เลยต้องอยู่สแตนบายนะคะ สามีกบก็เป็นคนง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ แล้วก็อยากเห็นการทำงานของเมืองไทยด้วยค่ะ ว่าคนไทยเขาทำงานกันยังไงนะคะ มายืนดูรถจกรถขนดินนี่แหละค่ะ เขาชอบมากเลย นี่แหละค่ะ ก็จะอยู่แบบสมถะอย่างนี้นะคะ เวลาที่กบกลับไทยมากบก็อยากอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวค่ะ อยากช่วยเหลือเขาให้ได้มากที่สุด การที่จะไปเที่ยวเนี่ยก็ยังจะคิดว่าไปเที่ยวที่ไหนที่เราจะนำครอบครัวไปด้วย ก็ยังเป็นครอบครัวมาอันดับหนึ่งอยู่ค่ะ คุณสามีก็เข้าใจนะคะ ก็จะมีวันที่เราไปทั้งครอบครัวบ้าง แล้วก็เราก็จะแบ่งไปเที่ยวกันสองคนบ้าง แบบนี้นะคะ ใจเขาใจเราเนาะ ดูทุกอย่างให้เรียบร้อยให้กับคุณแม่เสร็จแล้วกบกับคุณสามีก็พากันเข้าเมืองค่ะวันนี้ วันนี้เราจะเข้าเมืองกันเพื่อจะไปซื้อเอ่อกระเป๋าเดินทางนะคะ กระเป๋าเดินทางของกบมันแตกค่ะ แตกตรงหูหิ้ว ก็เลยจะไปดูที่ห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วนู่นพากันไปซื้อเอ่อแว่นตาไปทำไปตัดแว่นตาให้กับคุณแม่ วันนี้ก็เลยจะไปเอาให้กับแม่ด้วยนะคะ ตัดให้ทั้งสองคนละค่ะ ตัดให้ทั้งพ่อและแม่นะคะ ค่ารถแบ็คโฮคิดเป็นรายชั่วโมง แต่กบไม่ได้ถามแม่ว่ามารื้อบ้านแบบนี้เป็นรายชั่วโมงละกี่บาทนะคะ กบจ่ายเป็นราคารวมไปเลยค่ะ กับการถมดิน แต่ว่าคันสีเขียวที่เขาเอาไปจกโคกหนองนาให้กบน่ะเขาตกแต่งขอบอะไรให้น่ะเขาคิดเป็นชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หลังจากดูรถทำงานเสร็จแล้วกบกับคุณสามีก็อย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางเข้าเมืองกันค่ะ ไปที่เซ็นทรัลโคราชค่ะ มาร้านกระเป๋าเลยนะคะ กบก็ซื้อไปสองตัวค่ะ ตัวไซส์ใหญ่สุดแล้วก็ตัวสำหรับ carry on นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจัดระเบียบด้วย แบรนด์นี้กบชอบมากๆเลยค่ะ ไม่มีซิปนะคะ รุ่นนี้ดีมากๆ ตอนนี้ก็แวะดื่มชาไทยวาฟเฟิลแล้วก็กาแฟกันก่อนค่ะ มีขนมปังแซนด์วิชทูน่าด้วย ก่อนที่จะไปร้านแว่นตา แว่นตาสั่งตัดให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาวัดด้วยตัวเองพร้อมกันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ากบไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ เป็นร้านแว่นตาหอแว่นค่ะ ก็สองคนก็ตกไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ เพราะว่าเป็นแว่นแบบพิเศษเนาะ ของแม่เนี่ยตัดแบบ เอ่อ ไม่ใช่แว่นสายตา เพราะว่าคุณแม่ยังสายตาดีอยู่ เพียงแต่ว่าเจอแสงเจอลมก็จะแสบตาก็เอาแบบนั้น แล้วก็เป็นว่า เออ อยู่ในร่มเป็นสีขาวปกติ ถ้าออกแดดก็จะกลายเป็นสี เอ่อ ดำอย่างนี้นะคะ เป็นแว่นปรับได้ ส่วนของพ่อเนี่ยทั้งสายตา แล้วก็เป็นแว่นสายตาที่มองไกลได้ด้วย แล้วก็เป็นแว่นที่อ่านหนังสือได้ด้วย ตอนนี้เขาก็ทำการเทสนะคะ แล้วแว่นทั้งสองอันนี้ก็ตัดแสงสีฟ้าจาก เอ่อ มือถือจากคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะคะ ก็เลยจะมีราคาขึ้นมานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วกบก็พากันกลับบ้านนะคะ อันนี้เป็นของคุณแม่ค่ะ จ่ายเงินจ่ายทองกลับบ้านค่ะ ไปกินข้าวที่บ้านกันนะคะ เพราะว่ามืดแล้วขับรถช่วงเทศกาลเนี่ยรถเยอะค่ะ แล้วก็รถติดด้วยค่ะที่โคราช วันนี้ก็กลับไปกินข้าวแถวบ้านเหมือนเดิมค่ะ มีคาเฟ่ด้วยค่ะ ชื่อแบบนี้เลย <laughs> ก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เคยมาตอนกลางวันนะคะ คุณสามีเขาก็สั่งเมนูของเขาแบบนี้ละค่ะ ลองกินอาหารฝรั่งที่นี่ดูนะคะ ก็รสชาติดีค่ะ ชามใหญ่เบ้อเร่อเลย ก็ลองสั่งเมนูเหมือนบ้านเราดูนะคะ ก็เลยพากันกลับมาอีกค่ะ เพราะว่ามันเย็นมากแล้ว หาอะไรกินไม่ได้ ก็ขับรถลองมาดูเขาก็ยังไม่ปิด เราน่าจะเป็นแขกคนสุดท้ายนะคะ ก็เลยพากันมาสั่งอาหารกิน คุณสามีไปเอาเสื้อให้ค่ะ เพราะว่าข้างในมันหนาวนะคะ <laughs> ลองสั่งพิซซ่าดูเพราะว่าคุณสามีอยากกินพิซซ่านะคะ กบก็สั่งไข่ข้าวไข่เจียวค่ะ เพราะว่ากบก็ไม่ได้หิวอะไรมากเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณเหมือนเดิมนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย